สุดในโลก ผู้หญิงคนนี้ เป็นผู้หญิงที่ ประเสริฐที่สุด ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่เลอเลิศที่สุด หาผู้หญิงคนใดในโลกล่า จะมาเปรียบเทียบผู้หญิงคนนี้ หาเท่าไม่ นาคเอ๋ยมองหน้าแม่ให้เต็มตาสิลูก ริ้วรอยของความเฒ่าชราแก่ชรา เริ่มมาเยือนผู้หญิงคนนี้แล้วใช่ไหม ผู้หญิงคนนี้ยอมลำบากตรากตรำทำงานหนักเพื่อเรามาตลอดชีวิต ผู้หญิงคนนี้ยอมทุกข์ยอมยากลำบากเพื่อเรามาตลอดเวลา ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆแต่หัวใจท่านยิ่งใหญ่เหลือเกิน แม้ว่ารู้ว่าการ ที่ลูกให้กำเนิดเกิดมาอยู่ในครรภ์ของท่านนั้นจะนำความทุกข์ยากลำบาก แต่ท่านก็ไม่เคยบ่นไม่เคยว่า ผู้หญิงคนนี้ เป็นผู้หญิงที่ประเสริฐที่สุดที่รักเรามากที่สุดกว่าผู้หญิงคนใด นาคถามนาคสักนิดหนึ่ง นาคเคยตะคอกขู่ใส่ผู้หญิงคนนี้บ้างหรือเปล่าลูก นาคเคยเถียงผู้หญิงที่ชื่อว่าแม่คนนี้หรือไม่ นาคเคยทำให้ผู้หญิงคนนี้เสียน้ำตาเพราะการกระทำของเราหรือเปล่า ถ้านาคเคยทำให้ผู้หญิงคนนี้เสียน้ำตามันจะเป็นบาปเป็นกรรมแก่เจ้าเปล่าๆนาคเข้าไปบอกแม่เสียลูก แม่ครับผมขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเคยทำไม่ดีแล้วก้มลงกราบที่ตักของแม่ลูก น้ำตาลูกผู้ชายไม่เคยหลั่งไหลกันง่ายๆก็จริงอยู่ แต่ถ้าวันนี้มันจะไหลออกมาด้วยความสำนึกรู้ที่เราทำ ไม่ดีตั้งแต่อดีตก็ให้มันไหลไปทะลุ ให้มันล้างความไม่ดี ให้มันไปกับน้ำตาของลูกผู้ชาย น่าเกย การขอโทษในคราวครั้งนี้ จะเป็นการขอโทษครั้งสุดท้ายเพราะนาคจะไม่ทำชั่วทำเลว ให้ต้องขอโทษแม่อีกต่อไป กลับจิตกลับใจกลับกายกลับตัวกลับหางกลับหัวกลับชั่วให้เป็นดีทุกสิ่งทุกอย่างแม่ยินดีให้อภัยเจ้าเสมอ นาคเกย เงยหน้าขึ้นอีกสักครั้งสิลูก นาค อยู่ในท้องของผู้หญิงคนนี้แปดเก้าเดือนมา ถ้านาคไปเช่าบ้านเขาอยู่เดือนละสามสี่พัน ถ้านาคไม่จ่ายค่าเช่าบ้านเขาก็ให้เราออกใช่ไหมลูก แต่ผู้หญิงคนนี้ให้เราอยู่ตั้งแปดเก้าเดือน นาคเอ๋ยผู้หญิงคนนี้เคยทวงค่าเช่าท้องหรือเปล่า เปล่าเลย คลอดมาแล้วยังมีแต่หาให้มันอีก นาคเคยจ่ายค่าเช่าท้องหรือไม่แม่ก็ไม่เคยทวงนะลูก ว่ามึงเอาค่าเช่าท้องมาเดือนละห้าหกพันแกก็ไม่เคยว่า นาคผู้หญิงคนนี้เราอยู่ในท้องตั้งแปดเก้าเดือนกินเผ็ดก็กลัวลูกจะแสบ กินเย็นก็กลัวลูกจะหนาวจะเดินจะเหินต้องคอยระมัดระวังทุกฝีก้าว กลัวว่าเจ้าที่อยู่ในครรภ์นั้นจะกระทบกระเทือน ลองขอบคุณผู้หญิงคนนี้ ได้สักนิดไหมละลูก นาคบอกแม่สิลูกแม่ครับผมขอบคุณครับแม่ แล้วก้มลงกราบที่ตักของแม่งามๆลูกกราบลงไป ตักอันนี้แหละเคยเป็นกระโถนขี้กระโถนเยี่ยว ตักอันนี้เคยเป็นอู่ให้เจ้าได้นอน ตักอันนี้เคยเป็นหมอนให้เจ้าได้หนุนเคยเป็นเปลให้เจ้าได้หลับ ตักอันนี้เคยแกว่งเก่าไกวเจ้าเสมอมา แม่จะปวดแม่จะเมื่อยก็ไม่เคยบ่นไม่เคยว่า ขอบคุณตักอันนี้เสร็จแล้วเงยหน้าขึ้น นาค นาครักผู้หญิงคนนี้หรือเปล่า นาคมีแฟนหรือยัง นาคยังไม่มีแฟนถ้าหากว่านาคมีแฟนนาคจะบอกรักแฟนได้บ่อยๆแต่นาคลองบอกรักผู้หญิงคนนี้สักหน่อยสิลูก แม่ครับผมรักแม่บอกให้แม่ได้ยิน แล้วก็ก้มลงกราบเป็นเคารพที่สามลูกกราบที่ตักแม่ อยากให้นาค ได้ใช้สองแขนของเจ้าโอบกอดผู้หญิงคนนี้เอาไว้ ศพที่ตักแม่ฟังบทประพันธ์ของแม่สักหน่อยนะลูกนะ แม่นี้มีบุญคุณอัน ใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังมืออย่างนอนเปล แม่ เราเฝ้าโอเล กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล แต่เล็กจนโตแม่ ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดแต่รักลูกปากดวงใจ เติบโต เล็กจนใหญ่ นี่ละนา อะไร ไม่ใช่ได้นาเพราะข้า น้ำนม ควรคิดพินิจให้ ดีค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอก ผสมกระรันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมครวนชวนนายลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนเส้น หยดหนึ่งน้ำนมเกณฑ์ ทดแทนไม่เส้น พระคุณแม่ เอ่ย โอ้ โอ้ย โอ้ย เส้นสงสารมารดาคราเจ็บ ท้อง แม่นอนร้องโอดโอย ช่างโหย หวน ให้เจ็บแสบแปลบกายร้องไห้ครวญ แม่เจียนจวนใจจะขาดอยู่ร้อน ร้อน ยามปวดท้องญาติพี่น้องก็งงงวย ได้แต่ช่วยปลอบควานเท่านั้น นาง คันเลิกงามยามปลอดได้เวลา จึงได้คลอดบุตราในทาน ที เว เอาเว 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 เอาเมีย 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 สงสัยจะลูกผู้ชายลองเอาเมียเอาเมีย ถ้าลูกผู้หญิงจะลองเอานาเอานา